ก็สวัสดีชาว jujutsukaisen นะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับ การหาทรัพยากรแล้วก็เทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพูดแนะนำอะไรต่างๆเนี่ยตั้งแต่เริ่มเล่นแรกๆเลยนะครับ สมัคร ID ใหม่อะไรเลยอย่างนี้นะครับ ว่าไถเนื้อเรื่องไปปลดโหมดอะไรบ้างปลดด่านฟาร์มเคลียร์อาณาเขตปลดอะไรฟาร์ม EXP ต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวจะมาพูดให้หมดในคลิปนี้เลยนะครับ เป็นไกด์ใหญ่นะครับของการเริ่มเล่นใหม่นะครับ แต่ว่าไม่รวมเรื่อง tier list แล้วก็การหาตัวละครต่างๆนะเพราะว่าทำไปแล้วนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ สิ่งที่ต้องทำก็คือการเคลียร์เนื้อเรื่องหลักนะครับ เนื้อเรื่องหลักเนี่ยก็จะแบ่งเป็นโรงเรียนฟุกุโอกะแล้วก็ชิบูย่าเนาะ อันนี้ก็ฟุกุโอกะเนี่ยก็จะมีประมาณกี่บทไม่แน่ใจนะน่าจะประมาณ12บทหรือเปล่า12 13บทนะ ประมาณ10 11บทโอเค ก็ประมาณนี้นะ มาไล่เคลียร์ให้หมดนะครับ เพื่อปลดล็อก ด่านฟาร์มอุปกรณ์ต้องสาปนะครับ อุปกรณ์ต้องสาปก็คืออันที่เราใช้ในการปลดเกรดต่างๆนะครับ ก็เนื้อเรื่องของ <coughs> เกมนี้เนี่ยก็จะแบ่งเป็นชิบูย่าแล้วก็ ไอ้ด่าน อะไรนะโรงเรียนฟุกุโอกะนะครับ ก็ ต้องเล่นทั้งหมดนะครับ ต้องเคลียร์ให้หมดไปเลยนะ แล้วก็ส่วนด่าน EX เนี่ยจะไว้พร้อมเมื่อไหร่เนี่ยค่อยมาฟาร์มนะ การปลดเนื้อเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะได้ทั้งเพชรแล้วก็ทรัพยากรต่างๆนะครับ เอาไว้ปั้นตัวละครในช่วงเริ่มต้นเนาะ ในการเล่นเนื้อเรื่องเนี่ยคือเล่นไปเล่นไปเนี่ยมันจะมีช่วงที่มันปลดล็อก ด่านวัตถุต้องสาปใหม่ๆนะครับ ที่เพิ่มระดับที่สูงขึ้นนะ ก็พยายามเล่นควบคู่กันไปนะครับ ให้มันปลดไปอย่างพร้อมเพรียงกันนะ แล้วเราค่อยมา ฟาร์มเอาดาวทีหลังก็ได้นะครับ ถ้าดาวไม่ครบก็แค่เล่นผ่านไว้ก็พอนะครับ เอาไว้ฟาร์ม อุปกรณ์ต้องสาปเนาะเผื่อต้องใช้นะครับ แต่ส่วนมากเราไม่ได้ใช้เดี๋ยวจะแนะนำในขั้นต่อไปแล้วกันนะครับ ว่าจะหายังไงให้มันได้เยอะๆ แล้วก็พอใช้นะครับ ต่อไปนะครับเป็นการปลดด่านฟาร์ม EXP ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น EXP อัพตัวละครหรือว่า EXP อัพเมมนะครับ แล้วก็ JP นะครับ หรือว่าเงินนั่นเองนะ อันดับแรกที่ให้ความสำคัญมากๆเลยก็คือ EXP ตัวละครนะครับ ก็ EXP ตัวละครเนี่ยเอาไว้ใช้บ่อยมากๆ และใช้ตลอดนะครับ เป็นดันเดียวเลยที่ต้องให้ความสำคัญที่สุดนะครับ ในการฟาร์มคูณ2นะครับ เมื่อถึงคูณ2ทีไรก็คือต้องดิ่ง EXP เท่านั้นนะครับ ต่อไปจะเป็นบอสศัตรูอันตรายนะครับ อันนี้เนี่ยสำคัญมากๆนะ สำหรับ memory ของบอสเนาะ แล้วก็เมมที่สำคัญเนี่ยจะมีอยู่2เมมหลักๆนะครับ ส่วนอีกเมมนึงเนี่ยเป็นเมมโยยุจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะครับ เพราะว่ามีทดแทนค่อนข้างเยอะนะ แต่ที่หลักๆเลยจำเป็นต้องเก็บให้ได้ก็คือเมมของโจโกะแล้วก็เมมฟิตปังเนาะ ก็2อันนี้นะครับ อย่างต่ำเลยก็ต้องเคลียร์ให้ได้สักสุดขีด1เนาะ เพื่อเอาเมมเนี่ยมาขัดสัก3แต่จริงๆก็ควรเก็บเอาให้หมดนะครับ ทั้ง 6 ใบเนาะเพื่อที่จะขัด 5 แล้วก็อัพให้เต็มนะครับ เพราะว่าเมมนี้ 2 เมมนี้เนี่ยเป็นเมมที่ใช้ได้ยาวๆ แล้วก็ยังคงได้ใช้อยู่ตลอดนะครับ เพราะว่าเป็นเมมที่ค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ควรเอาไปย่อยนะ ผมแนะนำว่าไม่ควรย่อย เพราะว่าหลายคนเนี่ยต้องชอบย่อยเพราะเห็นเป็นเมมฟรีคิดว่าจะไม่ได้ใช้อะไรอย่างนี้นะครับ ก็แนะนำให้มาเคลียร์ตรงนี้ก็ค่อยๆเล่นไปนะครับ ส่วนสเกลตัวละครทุกวันนี้ก็น่าจะจบได้ไม่ยากนะครับ ดูเงื่อนไขแต่ละดาวให้ดีๆ ก็สามารถเล่นให้จบได้แบบง่ายๆเลยนะครับสำหรับทุกวันนี้เนาะ ถัดมาจะเป็นการลงตรวจสอบอาณาเขตนะครับ อันนี้ก็พยายามเคลียร์ให้ถึงระดับยากมากเนาะ เพราะว่าระดับยากมากเนี่ยจะมีการ drop โอกาส drop เศษอัพหิน skill แล้วก็ โอกาส drop หิน skill ลุงนะครับ ก็อันนี้ก็ตาม step นะครับทำฟาร์มเท่าที่ไหว แต่ว่า ไม่ควรเกิน 3-4 วันแรกที่เล่นเนาะควรจบให้ได้นะครับ ระดับยาก แล้วก็สิ่งที่สำคัญสุดๆเลยสำหรับอาณาเขต อันนี้เผื่อบางคนยังไม่รู้นะ รวมถึงผู้เล่นเก่าด้วยนะครับ ก็คือการ ลงอาณาเขตเนี่ยมันจะมีซ้อนทับอยู่ 3 อันเนาะ3 ครั้ง เก็บได้ 3 ครั้งก็คือ 3 วันเนี่ยเราไม่ได้ลงเนี่ยมันก็จะ cooldown เต็มให้เราเนาะแต่ว่าทีเนี้ยไออาณาเขตเนี่ยถ้าอยากได้ฟาร์มเยอะๆเนี่ยเราต้องฟาร์มคูณ2นะครับ ซึ่งคูณ2เนี่ยมันจะมีทุกวันศุกร์เวลา4ทุ่มนะครับ ไปจนถึงวันอาทิตย์เวลา4ทุ่มของทุกสัปดาห์นะครับ ก็จะเป็น gap ประมาณนี้นะครับ และทีเนี้ยถ้าอยากฟาร์มไออาณาเขตแต้มอาณาเขตเนี่ยได้เยอะๆ แล้วก็มีโอกาสได้หินอัพ skill เนี่ยเยอะๆเนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือนะครับ4ทุ่มของวันอังคารเนี่ย เราจะไม่เล่นอาณาเขตนะครับ มันจะมี1/3รอบใช่ไหมของวันอังคาร เราก็กดเข้าไปเฉยๆนะครับ กดเข้าไปให้มันเหมือนอยู่ในหน้าที่แบบหน้าต่างที่กำลังจะกดเริ่มนะ แต่เราจะไม่เล่นนะ เราจะปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ไปจนถึงวันศุกร์นะครับ เวลา4ทุ่มเนาะ แล้วพอถึงวันศุกร์เวลา4ทุ่มเนี่ย เราก็จะเล่นนะครับ มันจะได้เป็น4รอบพอดีนะครับ ก็ใน4รอบนั้นเนี่ย เราก็จะได้เล่นแบบคูณ2นะ ซึ่งมันจะได้แต้มเยอะ แล้วก็ไวนะครับ แล้วก็มีโอกาส drop หินอัพ skill แล้วก็เศษสำหรับ craft หินอัพ skill นะครับ แบบคูณ2เนาะ ก็ถ้าไม่คูณ2เนี่ยไอเศษเนี่ยมันจะได้2เศษเนาะ เศษหินลุง ส่วนหินเนี่ยจะได้1เศษ แต่ถ้าคูณ2เนี่ยมันจะอัพไปอีกเบิ้ลอีกทีหนึ่งก็คือเศษเนี่ยจะได้4ซึ่งหินเนี่ยจะได้2และซึ่งไอเศษเนี่ยมัน drop บ่อยมากๆนะ ต่อให้ดวงไม่ดีแค่ไหนเนี่ยมันก็ drop บ่อยนะ ส่วนหินนี่ก็แล้วแต่ดวง แต่ว่าเศษเนี่ย drop บ่อยมากๆ ซึ่งมันจะทำให้เราเนี่ยสามารถมีทรัพยากรเนี่ยไป craft หิน skill มาอัพตัวละครได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับการลงอาณาเขตเนาะ ต่อไปเป็นการฟาร์มอีเวนต์เนื้อเรื่องนะครับอีเวนต์เนื้อเรื่องของเกมเนี่ยก็จะมีในรูปแบบ จะเป็นอีเวนต์เนื้อเรื่องที่เป็นตู้ให้สุ่มแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอีเวนต์ map แผนที่ที่เป็นการเป็นเหมือนเกมเดินตามตารางเนาะเล่นเคลียร์ไปเคลียร์ไปอย่างนี้นะแล้วก็จะเป็นอีเวนต์บอสจะมี3อันนี้นะครับหลักๆก็ส่วนอีเวนต์เนื้อเรื่องเนี่ยก็จะมีโบนัสตัวละครที่ต้องใส่ตัวสีนั้นๆนะครับทั้งทีมแล้วก็ใส่เมมเป็นโบนัสเนาะ ส่วนอีเวนต์ map เนี่ยโบนัสก็จะมีแค่เมมเนาะก่อนอื่นนะครับเวลาคูณ2เนี่ยให้ฟาร์มแค่ระดับยากก็พอนะอีเวนต์เนื้อเรื่องฟาร์มแค่นี้เลยนะครับแล้วที่เหลือก็ไปรูด EXP เนาะในวันที่คูณ2เท่านั้นนะครับแต่ถ้าไม่ใช่คูณ2เนี่ยสามารถกดรูดระดับสุดท้ายเนี่ยของระดับปกติเนี่ยรูดให้หมดเลยนะครับเพื่อที่จะเอามาฟาร์มนะครับบางคนเนี่ยรูดแค่ระดับยากแล้วก็รอวันถัดไปเนี่ยมันจะทำให้เราช้านะแล้วเราจะได้ของน้อยมากๆนะ ก็ถ้าอยากได้เยอะเนี่ยก็รูดให้หมดนะครับทั้ง EXP เนี่ยไอ AP เนี่ยมีเท่าไหร่รูดให้หมดในระดับปกติเนาะถ้ารูดยากไปแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเรามา ฟาร์มบอสปลดบอสไปให้สุดจนถึงระดับพิเศษนะครับพอไอระดับพิเศษเนี่ยมันจะเพิ่มให้วันละครั้งเนาะ ใครจะดองหรืออะไรก็แล้วแต่ก็ตามนะแต่ตีให้ครบตามโควต้าที่มันมีให้เนาะจะดองก็ได้จะตีก็ได้หลังจากนั้นเนี่ยให้เรามาฟาร์มยากมากนะไม่ต้องรอไอ้บอสนั่นนะข้างบนให้มาฟาร์มยากมากเลยการรูดให้หมดเลยเนาะ มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดนะครับอันนี้เฉพาะวันที่ไม่ใช่คูณ2เนาะแต่ถ้าเป็นวันที่คูณ2ก็ ฟาร์มเท่าที่มีนะครับฟาร์มเท่าที่มีก็คือฟาร์มเท่าที่เราไปรูดไว้เนาะเพราะว่า ในวันคูณ2เนี่ยเราจะไปฟาร์ม EXP อย่าสับสนนะวันคูณ2เราจะมารูดอีเวนต์นี้แค่ระดับยากแล้วก็ ไปฟาร์ม EXP แต่ว่าถ้าไม่ใช่วันที่เป็นคูณ2เนี่ยเราจะรูดตรงนี้ทั้งหมดเลยแล้วก็ฟาร์มอันนี้เป็นหลักในทุกๆวันนะครับที่ไม่ใช่คูณ2เนาะ ทรัพยากรส่วนใหญ่ของเราเนี่ยจะมาจากการสุ่ม pool ตรงนี้นะครับ ก็จะได้ทุกอย่างเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวัตถุต้องสาป หิน up skill หรือว่าอะไรต่างๆนานาแต่ว่าจะเป็นหินสีทองเนาะ ซึ่ง pool ตรงนี้เนี่ยควรสุ่มเต็มให้มันเริ่มใหม่เองนะครับไม่ควรกด reset pool เนาะเพราะว่าทรัพยากรตรงนี้เนี่ยเราจะเสียไปเยอะมากๆนะถ้าเรากด reset เนาะ ก็สุ่มให้มันครบไปเรื่อยๆจนถึง pool สุดท้ายนะพอถึง pool สุดท้ายเนี่ยเราก็จะฟาร์มให้มัน stack เก็บโทเค็นเนี่ยให้ถึง 7,500 เนาะแล้วทีเนี้ยไอการฟาร์มตรงนี้เยอะๆเนี่ยหลายคนไม่รู้นะครับว่ามันกดสุ่มทีละเยอะๆได้นะครับโดยการกดที่ การตั้งค่าเปลี่ยนแลกเปลี่ยนนะครับเนี่ยกดเข้ามามันจะมีให้เป็น100ครั้งแล้วก็50ครั้ง10ครั้งตอนแรกมันจะเป็น10ครั้งแล้วก็ขึ้น off ตรงนี้อยู่นะครับให้เราไปปรับเป็น100ครั้งแล้วก็กด on นะครับมันจะทำให้เราเนี่ย สุ่มได้ทีละ100นะครับแล้วก็ถ้าหาก โทเค็นของเราเนี่ย พอที่จะเหมา pool นี้ได้เนี่ยมันก็จะเหมาให้เราเลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปกดหลายๆรอบนะครับ อย่างเช่น pool สุดท้ายเนี่ย มันต้องใช้ 7,500 ผมก็จะเก็บไว้ให้ถึง 7,500 แล้วผมค่อยกดทีเดียวนะ ผมจะไม่กดทีละ100ทีละ500อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งมัน เปลืองเสียเวลาด้วยนะครับ ซึ่งถ้าเรากดทีเดียวเนี่ยเราจะได้ของเฉลี่ยเนี่ยในอัตราที่เท่าๆกันนะ ซึ่งมันจะได้เยอะมากๆ ถ้าเรามีโทเค็นเยอะๆ แล้วเรามากดหลายๆรอบนะครับ ก็ต่อไปจะเป็นการที่หลายคนถามว่า EXP เนี่ยจะไปทำอะไรดี ก็เกี่ยวเนื่องจากที่พูดผ่านๆมานะครับ ถ้าไม่ใช่ช่วงคูณ2เนี่ยให้เอาไปลงอีเวนต์เนื้อเรื่องเนาะ แต่ถ้าเป็นช่วงคูณ2เนี่ย ให้ดิ่ง EXP อย่างเดียวนะครับ ใน 3 วันที่มันคูณ2แล้วค่อยไปฟาร์มเนื้อเรื่องต่อนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ไม่มีอะไรมาก ส่วนอันอื่นๆเนี่ยเราได้จากอีเวนต์เนื้อเรื่องอยู่แล้วนะ ไม่ว่าจะเป็น JP หรือว่าที่อัพเมมเนี่ย มันได้จากอีเวนต์เนื้อเรื่องที่เราไปฟาร์มอยู่แล้ว ถ้าคุณฟาร์มอีเวนต์เนื้อเรื่องอยู่แล้วเนี่ย ของพวกนี้คุณจะไม่ขาดอยู่แล้วนะ คุณรูดเอาแค่ EXP ก็พอนะครับ แค่นั้นเลยนะครับ ครับ แล้วก็มาถึงหัวข้อสุดท้ายของเรานะครับ การลงหอคอยและ Sweep Battle นะครับ หอคอยเนี่ย เอาไว้เป็นคอนเทนต์หลังๆเลยที่ควรทำนะครับ ก็เล่นไปเท่าที่ไหว แล้วถ้าไม่ไหวเนี่ย เราก็ไปฟาร์มของอัพตัวก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Sweep Battle หรือว่า ไปลงอุปกรณ์ต้องสาปอะไรต่างๆ อัพ EXP อัพทุกอย่างให้พร้อมแล้วค่อยมาลงนะครับ ก็หอคอยเนี่ยก็จะมีด่านลับแล้วก็ชั้นจำกัดเวลารายเดือนเนาะ ก็ไม่ควรทิ้งห่างนานเพราะว่ามันมีรายเดือนชั้นจำกัดเวลาเข้ามาเนาะ เพราะว่า มันรีทุกเดือน อันนี้ก็เสีย ไปเดือนละ 1,500 เพชรเนาะ ก็ควรจะรีบทำตัวมาเพื่อเคลียร์ คอนเทนต์ต่างๆ เพื่อเอาของนะครับ แล้วก็ส่วนหอคอยที่อยู่ถาวรเนี่ยไม่ต้องรีบมากก็ได้นะครับ แต่ก็ควรเล่นให้จบ แต่ว่าตัวละครก็ต้องพร้อมเหมือนกันนะครับ มันหลายๆองค์ประกอบนะครับ แล้วก็ Sweep Battle ก็เล่นควบคู่กันไปเนาะ ก็ค่อยๆอัพ ค่อยๆเอา พยายามเล่นให้ได้สัก8ถึง9 8 9 นะ ระดับธรรมดา ระดับ hard ก็ให้ได้สัก7นะครับ ขึ้นไปก็พอฟาร์มของได้ แล้วก็ค่อยวน loop เดิมๆที่ผมพูดไปใน 6 หัวข้อนั้นนะครับ ทำไปเรื่อยๆ แล้วก็เราก็จะมีทรัพยากรอัพของเราไปตลอดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับว่าถ้าใครปั้นตัวไว้เยอะๆเนี่ย อย่าลืมกดเข้ามาเช็คตรงรูปถ้วยรางวัลตรงนี้ด้วยนะครับ มันจะมี การเสริมพลังหรือเปล่า ก็เสริมพลังตัวละครเนี่ยครับ กดเข้าไปเนี่ยมันจะมีตัวละครที่เรามีเนี่ยอยู่เนี่ย แล้วเราตัวไหนที่เราปั้นเนี่ยที่ค่าพลังเกิน 9,000 เนี่ยเราจะสามารถรับของทั้งหมดได้นะครับ ก็หมั่นเข้ามาเช็คเข้ามาดูนะครับว่าตัวไหนที่เรามีแล้วเราปั้นไว้แล้วเนี่ยค่าพลังถึงเกณฑ์ที่กำหนดเนี่ยเราจะได้ของนะ ตรงนี้ก็ทรัพยากรเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆนะครับ ไม่ควรพลาดเนาะ ก็มันจะมีทุกครั้งที่มีตัวละครใหม่เนี่ยเข้ามาเนี่ยมันจะเพิ่มเข้ามาในตรงนี้อัตโนมัตินะ ส่วนตัวที่ไม่มีเนี่ยก็จะมาในรอบรีรันนะครับ ก็พยายามเข้ามาเช็คดูแล้วกันนะครับในส่วนนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับไกด์ว่าสิ่งที่ควรทำคืออะไรบ้างนะครับในแต่ละวันเนาะ ก็สำหรับสิ่งที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผม สำหรับ การแนะนำอะไรผิดพลาดอะไรไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนก็จะเป็นพระคุณอย่างยิ่งนะครับแล้วก็หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับแล้วมาดูกันว่าคลิปถัดไปเนี่ยผมจะมาอัปเดตอะไรเพิ่มเติมให้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอากาศหนาวรักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ